สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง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 
ครับวันนี้นะพี่เตอร์ผมมีลำโพงอยู่รุ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเลย
ครับผม ฮะ ครับ ผึ้งออกมา
ใช่ครับ
ฮะ มาแต่ผึ้งใช่ไหมฮะ
และ อ่าพึ่งฮะไม่ใช่ต่อ
ฮะ ผึ้ง อ๋อฮะเดี๋ยวว่าต้องเยอะแน่เลย
นะฮะ <laughs> ใช่ครับ
มาเป็นลังเลยฮะ
มาเป็นลังเลยฮะถูกฮะ
ครับผม
ครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่คือเป็นลำโพงรุ่นใหม่และมาพร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อแบบใหม่ๆด้วยนะ
ใช่
นะครับ
บางท่านอาจจะไม่รู้เหมือนเราที่ได้สัมผัสครั้งแรก
ใช่
มันมีด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วมีหลายคนถามนะ
ฮะ ครับ
ว่าอยากได้ลำโพงที่มีการเชื่อมต่อที่เรากำลังจะพูดถึงเอากันวันนี้แหละนะฮะ
ใช่ซึ่งวันนี้เรามีคำตอบให้แล้ว
นะครับ ใช่นะครับ
ฮะไม่ทราบว่าท่านยังเตรียมตังไว้อยู่หรือเปล่า
ถูกต้องฮะนะรับไปอย่างน้อยอ่าคนละสี่ชุดแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้มาพูดถึงลำโพงอ่ามาจากฝั่งอเมริกานะ
ฮะ ใช่ฮะ
แบรนด์ดังเลยแหละก็คือ Monster
ฮะ
นะครับ
โลโก้นี่ก็แน่นอนนะตามสไตล์ผม
ใช่ครับ
Isuzu
ใช่ครับต้องบอกงี้ฮะว่าตัว Monster เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงชื่อนะครับที่อยู่บนกล่องเนี่ยจะเป็นว่า Monster Tower of Music แต่ว่ารหัสโค้ดเขาก็คือ
ครับผม
บี ทีดับเบิลยูสองหนึ่งแปด
ทีดับเบิลยู ครับผม
นะฮะ มาพูดกันเลยดีกว่าครับว่าพีเตอร์ฟังก์ชันของตัว Monster มีอะไรบ้างนะครับ
ฮะ ว่ามันดีมันเด็ดตรงไหนถึง สองคนเราถึงหยิบยกออกมานะครับก็มาสำรวจกันเลยพี่ช้างผมชอบสำรวจอยู่แล้วฮะ
ใช่ ฮะ ครับผม
เอาฝั่งพี่ช้างก่อนแล้วกันนะฮะ
ฮะ
ก็มาในกล่องด้านหน้าฮะก็
เนี่ยฮะจะเห็นโลโก้
จะเห็นโลโก้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งพี่ช้าง
ครับ
นะครับบลูทูธนี่คุ้นกันอยู่ดี
ฮะ
ฮะ เค เอฟ ซี ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
ตัวนี้ฮะ อี แซด Play
ใช่
ฮะ อี แซด หรือ Easy อะไรสักอย่างนะฮะความหมายของเขานะฮะ
อ่า
ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะสำรวจรอบข้างก่อนพี่ช้าง
ครับผมดู packing ก่อนนะฮะนี่ฮะมา packing สวยงามมากนะครับ
นะครับ ฮะ ก็มี ฮะ
ฮะมีหูหิ้วให้เรียบร้อยนะครับ
นะสำหรับใครชอบดึงหูฮะมีหูให้เลยฮะ
นะฮะ ใช่ นะฮะ
ดึงได้ฮะ
ครับผม
ไม่หลุดฮะ
อ่านะฮะ
ด้านข้างนะครับก็มีสรรพคุณนะฮะ
น่านี่ฮะ
สรรพคุณของ Monster Tower of Music นะฮะก็เกี่ยวกับต่างๆนานาเลยนะฮะก็มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะฮะพลังเสียงนะฮะการ connect ผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับผม นะฮะ นะครับ
มีช่อง Input สามจุดห้า ด้วยนะครับ hands-free ได้รับโทรศัพท์ได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เลยฮะ
ครับ อ่าครับผม
เรียกว่ามีแบตเตอรี่ในตัวนะครับสุดท้ายก็คือ
ครับผม
power bank ฮะเป็นไงฮะ
นะเป็น power bank ในตัวด้วย
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
ฮะ ก็ด้านหลังพี่ช้าง
ครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะมาดูส่วนประกอบ
ตับไตไส้พุงนะฮะ
นี่ครับ
ก็
มาดูเห็นโลโก้อะไรฮะบนจอเนี่ยฮะ
ครับผม
นี่เห็นเห็นโลโก้ว่า
ยังไงฮะ
อี แซด Play แล้วมาดูนะฮะด้านขวาของจอนะครับ
ครับผม นี่ฮะนี่สมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับผม
การเชื่อมต่อรู้สึกว่ามันจะมีตัวตัวตัวมารดาตัวแม่ตัวหนึ่ง
ตัว ตัวแม่นะครับ
แล้วเชื่อมต่อได้อีกหลายตัว
เนี่ยฮะ
เนี่ยฮะ
สุดยอด
ความหมายนั่นก็คือว่า สมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถเซตตัว ตัว Tower of Music เนี่ยตัวไหนเป็นตัวแม่ก็ได้
ครับ
นะฮะแล้วตัวแม่นี้สามารถกระจายไปหาตัวลูกคือรุ่นเดียวกันนี่แหละ
ฮะ
นะฮะได้อีกเจ็ดตัว
ใช่
รวมตัวมันเองเป็นแปดตัวนะฮะ
นี่แหละครับคือความสุดยอดแล้วเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วยนะพี่เตอร์
ใช่ ใช่ครับก็คือระยะห่างระหว่างตัวสมาร์ทโฟนกับตัวแม่นี่ได้
นะครับผม เท่าไหร่ฮะ
สามสิบฟุตหรือประมาณสิบเมตร
สามสิบใช่
แต่ถ้าระหว่างตัวแม่กับตัวลูกมันนะฮะได้ถึงร้อยฟุตนะฮะ
ลำโพง ฮะ เนี่ยฮะ
สามสิบเมตรนะฮะ
โอ้โหฮะซื้อไปแปดตัวนะผมว่าวางทั่วหมู่บ้านเลย
ครับ
นะฮะ
ฮะเปิดที ดังตัวเดียวฮะที่เหลือหายฮะ
ดังตัวเดียว หายครับเข้าหมด นะนี่คือฟังก์ชันที่ผมบอกว่าครับเป็นฟังก์ชันที่ผมบอกได้เลยฮะว่านี่คือเอ่อนวัตกรรมต้องบอกว่ามีมานานแล้วล่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วราคาลำโพงจะค่อนข้างแพงแต่วันนี้
ครับ ใช่ครับ
Monster ฮะ เอานวัตกรรมตัวนี้มาใช้เนี่ยราคาไม่แรงด้วยนะครับ
ฮะ เกาตรงจุดนะฮะเกาตรงจุดเลยฮะก็คือว่าพอผมมองเห็นอย่างนี้ปุ๊บมองนึกภาพจินตนาการการใช้งานของเลยพี่ช้าง
ใช่ใช่ฮะ ถูกต้องฮะอย่างเช่นร้านกาแฟ
นะฮะ ใช่ฮะ
คอนโดมิเนียมอยากได้แบบสี่มุม
ใช่เลยฮะการกระจายเสียงเบาๆอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยผมอธิบายให้ละเอียดนะฮะโอเคพี่ช้างเดี๋ยวไปสำรวจข้างในกันดีกว่า
นะ โอ้โห ใช่ ถูกต้อง ฮะ ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นลำโพงลักษณะที่ว่าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศาการกระจายเสียงนะฮะก็คือว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็ประกอบด้วยนะครับก็คือจะมีลำโพง tweeter สองตัวนะขนาดสองนิ้วสองจุดห้า
ฮะ ครับผม
นิ้วสองตัว
ครับผม
อยู่คนละฝั่งฮะซ้ายขวานะฮะแล้วก็มีวูฟเฟอร์นะวูฟเฟอร์ขนาดสามนิ้วด้านหน้านะวูฟเฟอร์แบบ
ครับ ครับ
full length นะฮะ
ครับผม
ส่วนด้านข้างซ้ายขวานะฮะตัวหมายเลขสาม
passive
passive radiator ขนาดสามนิ้วสองตัว
นะฮะขับด้วย
เป็นไงฮะ
amplifier ครับเออเอาเดี๋ยวนะ
ขนาด
Class D amplifier นะฮะ
ใช่ class D ขนาดยี่สิบ
นะฮะ ลิ้น
วัตต์อาร์
ลิ้นรัวฮะพี่เตอร์ลิ้นรัว
เอ็มเอส นะฮะ
นะฮะ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้แปดชั่วโมง
ครับแบตเตอรี่ขนาด สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะใช้ได้ถึงแปดชั่วโมง
เนี่ยฮะ โอ้โห
นะครับโอ้โหสเปครู้สึกว่าพูดมายาวแล้ว
สุด ฮะ
ฮะมันไม่หมด
เปิดเลย
ฮะ
มียังมีไหม
มีฮะ
ฮะอะไรฮะ
นี่ครับการใช้งานมีคู่มือด้านข้างให้พี่ช้าง
นี่ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
นะครับก็คือด้านบนฮะ top view ด้านบน
ครับผม
นะฮะก็มีปุ่มต่างๆเดี๋ยวอธิบายที่ของจริงเลย
ฮะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญพี่ช้างตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากเลย
ฮะ
คือใช้สาย เอ ซี เสียบเข้าไปเลย
ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์
ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์ฮะ
ใช่ไม่ต้องกังวลว่าอะแดปเตอร์จะพังอะแดปเตอร์จะหาย
ใช่
อ่า
ถ้ามองถึงการใช้งานถ้าการติดตั้งนะพี่ช้าง
โอ้สะดวกมาก
ยกติดปุ๊บเสียบปลั๊กใช้ได้เลยไม่ต้องหาที่เก็บที่แขวนอะแดปเตอร์แล้ว
ใช่ครับ พูด พูดง่ายๆผมผมขอแชร์นิดนึงมีเจ้าของร้านอาหารอยู่หลายหลายหลายท่านโทรมาคุณช้างอยากได้ลำโพงกำลังจะเปิดร้านอาหารใหม่อยากได้ลำโพงที่แบบว่าไปติดตามแต่ละมุมของร้านแล้วไม่อยากไม่อยากต่อเชื่อมแล้วสายสัญญาณ
นะฮะ ฮะ
audio ระหว่างเครื่องเล่นกับตัวลำโพงมีไหมตอนนั้นไม่มีฮะ
ครับ
ตอนนี้มีแล้ว
มีแล้วฮะ
ถ้าไม่ซื้อนะฮะโดนผมแน่นอนฮะ
ฮะ
พี่คนนั้นนะหลายหลายพี่เลย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
หามาให้แล้วนะฮะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ช่องถัดมาพี่ช้างอันนี้ก็คือเป็น
ฮะ
power bank ฮะไม่ใช่ที่เสียบทำได้แบบเล่นเพลงฮะหลายผมเจอหลายท่านว่าเสียบไม่เล่นจะเค็มแล้วผมคุณมีปัญหาแน่อะไรเงี้ย
ฮะ
นะฮะผมก็พี่อ่านคู่มือหนึ่งนิดหนึ่งพี่
ใช่
ที่มีปัญหาน่าจะเป็นพี่แล้วนะ ดีนะอยู่คนละที่ฮะ
อ๋อ
ฮะถ้าอยู่ที่เดียวกันโดนแน่ผม
ผมมีมุกตลกของพี่เตอร์นะอันนี้แชร์ให้ฟังพี่เตอร์ก็มีคนรู้ใจฮะ
ฮะ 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 ครับ
วันนั้นพี่เตอร์ไปซื้อรองเท้าที่เซียรังสิตใช่ไหม
ครับผมฮะ
เซียรังสิตนี่มีร้านรองเท้าเยอะมากเลย
โอ้โห
คนรู้ใจพี่เตอร์บอกหามาทั้งร้านแล้วหามาทั้งเซียไม่มีถูกใจเลยไปถูกใจที่โลตัสเพชรบุรี
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับผมพี่เตอร์ก็เลยบอกว่าปัญหาอยู่ที่ใครฮะ
ปัญหาน่าจะอยู่ที่มึงนะ
อยู่ที่มึงนั่นแหละ
ไม่ได้อยู่ที่รองเท้าโบเบ้ที่เซียนี่ไม่ใช่น้อยๆนะฮะรองเท้าเต็มเลยฮะ
ใช่ ใช่ฮะคือปัญหาคงไม่ได้อยู่ที่ร้านนะฮะปัญหาอยู่ที่ตัวมึงเลยครับ
เออ โอ้โหเดินตะขาลากเลยฮะ แบบ
นะครับโอเคเข้าเรื่องนะครับนะฮะ
ฮะ ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ฮะโดนเผาจนได้เนี่ย ไม่กล้ากลับบ้านเลยนะเนี่ย
นะฮะโอเคมาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับระหว่างไอ้ตัว
ครับ
นะฮะ
โอเค
แกะเลยฮะ
ฮะ ออกมาครับแน่นอนครับพี่ช้าง
นี่ครับคู่มือเปิดมาโป๊ะเลยฮะเห็นคู่มือก่อนผมไม่พูดถึง
ครับวางไว้ก่อนตัวนี้นะครับมีสาย
มีสั
power cord กับ สามจุดห้า นะครับพี่ช้าง
ใช่อ๋อนี่มี สามจุดห้า แถมให้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับโอเค
ตัวนี้ก็เป็นการกระแทกนะครับ
นะฮะ
แป๊บหนึ่งฮะ ขออนุญาต
อ่าออกมาแล้วฮะ
ออกมาแล้วฮะ
นี่ฮะ
ทุรักทุเลฮะ
นี่ฮะในกล่องก็จะมีนี่ฮะตัวลำโพงนี่ฮะเห็นตัวจริง
ที่ทุรักทุเลเพราะอะไรไหมพี่ช้าง
อะไรไหมฮะ
มันใหญ่
มันใหญ่นะครับ
มันหนักด้วยครับ
จะบอก คือจะบอกเงี้ยอ่าอันดับแรกเลยก่อนอื่น
ครับ
ขอวัดขนาดให้กับคุณผู้ชมดูก่อนเลยว่า
ครับผม
อ่าไซซิ่งเขายังไงบ้าง
ฮะ ก็ตัวนี้ฮะด้านมองจากด้านบนแล้วกันนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะข้างละ
ฮะ ครับผม
สิบสองจุดสอง เซน
ฮะ
สิบสองจุดสองสิบสองจุดสอง
ครับผม ครับผมสูงเท่าไหร่ฮะ
นะครับ สูงฮะ ยี่สิบหกจุดหก ครับผม
ยี่สิบหกจุดหกก็เกือบเกือบหนึ่งไม้บรรทัด
เกือบฟุต ใช่ครับ
พอไม้บรรทัดหนึ่งมีสามสิบเซนอันนี้ยี่สิบหกเซน
อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญฮะ
ฮะ
ท่านที่ชอบหิ้วมีหูหิ้วแต่เป็นลำโพงพิการฮะ
มีหูหิ้วนี่นะครับ ครับผมทำไมฮะ
มีหูข้างเดียว
มีหูข้างเดียวโอ้โหพิการนะ
ครับพิการ ฮะ
แม่ อยากจะขอเท้าคุณผู้ชมทีไปเตอร์ทีฮะ
ฮะเป็นไง ฮะ เอาหูข้างเดียวไงฮะ
นะฮะ
ครับ
ก็มีหูหิ้วให้นะครับ
ครับผม
จริงๆก็บอกว่ารูปทรงเขาจะบอกว่าใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะบอกว่าเล็กก็ไม่เล็กก็กำลังดีกระทัดรัดนะครับ
ครับ ฮะ
ก็เหมาะสมกับกำลังขับเขาเท่าไหร่นะพีเตอร์
กำลังขับเขายี่สิบวัตต์อาร์
ยี่สิบวัตต์
เอส
อาร์ เอส นะครับลองดูครับว่าถ้า
Twin Passive Radiator นะสองตัวเลยนะครับ
ใช่แล้วถ้า ติดตั้งสักแปดตัวในบ้านจะเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นะ
โอ้โห ตับแตก
หาทิศทางเสียงไม่ถูกเลยฮะ
ตับแตกครับนะฮะโอเคครับ
ครับผม โอเคพี่ช้างมาดูรายละเอียดกันเลยนะตัวนี้ก็มาในรูปร่างที่ว่าเรียกว่าเหมือน
ฮะ
กระติกน้ำเหมือนเหมือนไฟฉุกเฉินอะไรสักอย่างเนี่ยในความรู้สึกผมนะฮะก็ด้านหน้าก็โลโก้
กระติกน้ำนะ ใช่ นะฮะ
Monster นะฮะ
ครับผม
ชัดเจนสวยงามไม่มีอะไรมากมายนะฮะด้านบนครับพี่ช้าง
ฮะ
ด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้นะฮะถ้ามีสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อ
ครับ
เอ็น เอฟ ซี ได้ก็ตัวนี้ช่วยเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะฮะตัวนี้ก็เป็นปุ่ม
ฮะ
power นะฮะ
ฮะ
แล้วก็จะมีไฟ indicator บอกนะฮะตัวนี้ถ้าเราเสียบชาร์จไฟนะฮะเสียบปลั๊ก
ฮะ ฮะ
power cord เข้าไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นสีแดง
ครับ ฮะ
ถ้าเต็มแล้วดับนะฮะชาร์จครั้งแรกเขาแนะนำว่าเสียบทิ้งไว้ประมาณสิบชั่วโมง
อืม สิบชั่วโมงนะครั้งแรกนะครับย้ำนะครับเสียบครั้งแรกชาร์จสักสิบชั่วโมง
นะครับแต่ถ้า ครั้งแรก ครับผม
นะครับ
เหมือนกระตุ้นเซลล์แบตเตอรี่นะฮะที่เปิดครั้งแรกถ้าซื้อไปมันจะเปิดไม่ขึ้นนะครับไม่มีแบตไป
อ่าครับผม ฮะ ครับผม
เสียบทิ้งไว้สิบชั่วโมงนะครับ
พูดง่ายๆว่าครั้งแรกก็เสียบปลั๊กไปแล้วก็ฟังเพลงไปก็ได้แต่เสียบอย่างน้อยสิบชั่วโมง
ครับ ครับผม
ครับ
ถัดมานะฮะก็เป็นปุ่มเรียกว่า Easy Play
ตัวนี้แหละฮะ
Easy Play นะฮะก็คือจะมีสองไฟสองดวงนะฮะคือ
นะฮะ
transmitter กับ receiver เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตรงกลางฮะก็เป็นปุ่ม Bluetooth นะฮะตัวนี้ทำหน้าที่สองหน้าที่พี่ช้างเพราะข้างหน้าเป็นไมค์ใช่ไหมฮะถ้าโทรศัพท์เข้ากดปุ่มเป็นปุ่มรับโทรศัพท์
ฮะ ครับ ฮะ อา
แล้วก็ปุ่ม่วาง
พูดง่ายๆโทรศัพท์เข้ามาจะรับก็คือกดปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธนั่นแหละ
นะครับ ครับผม
ครับผมนะฮะ
นะฮะ แล้วก็ถัดมานะฮะก็จะเป็น volume บวกลบแค่นั้นเอง
อ่าครับผมนะฮะ
นะครับ สำรวจด้านข้างไม่มีอะไรนะตัวนี้ก็คือจะเป็น
นี่ฮะ
tweeter ด้านบนด้านหลังด้านล่างก็จะเป็น passive radiator
ครับ ครับ ตะแกรงที่หุ้มนี่เป็นอะไรฮะ material
เป็นเหล็กนะฮะ
เป็นเหล็กนะครับ
ตะแกรงเหล็กนะครับ
เหล็กหรือพลาสติกพีเตอร์
เหล็กครับเหล็กเหล็กเหล็ก
เหล็กนะฮะครับผม
ครับพอผมดูการพับมุมโค้งด้านหลังมันอยู่นะเป็นเหล็กนะฮะชัดเจน
อ่าเนี่ยฮะนะฮะจะเห็นนะครับว่าถ้าพลาสติกจะไม่โค้งอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเขาเรียกมี angle นิดนึงก็คือเป็น material ที่เป็นอ่าเรียก
ใช่ครับ
จะบอกว่าสังกะสีสแตนเลสนะผสมกันนะ
ใช่ใช่ครับทำสีมากันสนิม
นะครับก็สวยงามนะดูจะบอกว่าสวยงามนะฮะครับผม
แข็งแรงบึกบึนนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ช่อง
ใช่ครับ
เอ ซี นะครับ
ฮะ
power cord เสร็จตรงนี้ตัวนี้สลับเป็น power bank ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จสมาร์ทโฟนเรานี่ input สามจุดห้า
ครับ
นะฮะ
อ่า
ส่วนด้านล่างก็เป็นเกี่ยวกับ serial number นะฮะแล้วก็เป็นขา
ครับ
rubber นะฮะ
ใช่ฮะ
ก็แค่นี้นะฮะน้ำน้ำหนักครับ
ครับผม
หนึ่งจุดเจ็ด กิโล
หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ
นะครับ นะ
ก็ไม่ได้หนักมากมายอะไรก็พกถือได้นะครับ
ครับผมทีนี้เรามาเรียนรู้นะฮะมาเรียนรู้ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงพี่ช้าง
นะฮะ ครับ อืมนะฮะ
ลองดูที่ไฟก่อนละกัน อันดับแรกครับเปิด
ครับ
power on นะฮะทีนี้จะมีง่ายๆคือจะมีเสียงบอกนะฮะ
Power on.
เนี่ยฮะครับ
นะฮะ ก็คือไม่มีใครอยู่ข้างในนะฮะ
ฮะไม่มีใครอยู่ข้างใน
มีแต่เสียงเลย
มีแต่เสียงครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้า จังหวะที่เราชาร์จไฟ ตัวนี้จะขึ้นเป็นสี ชาร์จไฟด้วยเล่นด้วยจะออกสีส้มๆนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟก็เป็นสีเขียวปกติ
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับ แต่ถ้าเราปิดจังหวะปิดอยู่เราชาร์จไฟจะเป็นสีแดง ชาร์จเต็มแล้วจะดับ
อืม ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือปุ่ม Easy Play นะครับ
ฮะ
ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Bluetooth นะฮะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงทีนี้ ที่เราจะใช้งานบ่อยๆก็จะมีปุ่ม Bluetooth นะฮะ Bluetooth ก็คือถ้าเราจะ reset หรือ pair ก็คือกดแช่ทิ้งไว้
ครับ
นะครับ ไฟก็จะกระพริบ อันนี้บังเอิญผมเคยได้ลองไปแล้ว มันเลยจับที่สมาร์ทโฟนผมที่เครื่องแรกคือ ถ้าเปิดครั้งที่สองก็หมายความว่ามัน auto
ฮะ
ฮะ connect เองเลย
เอาโลจับเลยคนได้เองนะครับ
ครับผม ทีนี้ปุ่มตัวนี้นะฮะ ปุ่ม Easy Play นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็คือว่า การใช้งานแค่ปุ่มเดียวจะเซตให้เป็น transmitter หรือ receiver นะฮะ ก็คือว่ากดแช่
ครับ ฮะ
นะครับ กดแช่มีสองจังหวะฮะ ถ้าสมมติสมมติว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น receive นะฮะ
ครับ
ผมก็กดแช่ไว้ให้มันดับนะฮะ ประมาณสิบวินะครับ โอเคดับไป
ฮะ
นะครับทีนี้ผมกดอีกครั้งหนึ่งคือมันจะขึ้น receive
ครับ
ถ้าจะ pair ให้มัน receive นะก็กดแช่ไว้สามวิให้มันกระพริบทีๆนะฮะ
ครับ นี่ฮะยังครับยังต้องฮะต้องรอให้มันกระพริบทีๆ
แป๊บหนึ่งฮะยังยัง
นี่ฮะ
ตัวนี้คือสำหรับ pair
กับตัวแม่
ให้ตัวแม่นะครับถ้าสมมุติว่าผมจะเซตตัวนี้ให้เป็นตัวแม่นะครับผม
ครับผมนะฮะ
reset ใหม่
ฮะ
ให้เป็นตัว transmitter นะฮะ
ครับผม
สักครู่นะฮะดับไปกดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมา transmitter แล้วผมจะ pair ด้วยนะฮะ
ฮะ
สักครู่นะฮะ
เนี่ยฮะ
โอเคนะครับผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งมาพี่ช้าง
อ่ะนี่ฮะ
ครับ
เราจะมาลองเนี่ยฮะ
ครับผม
อ่า
power on
นี่ครับ
นะครับ แล้วผมกดให้มัน receive นะฮะ ถ้ามัน receive แล้วมันก็จะนิ่งนะครับ แป๊บนึงครับผมกดให้มัน receive ก่อนนะฮะ เพราะผม reset มันไปแล้วตะกี้นี้ สักครู่นะครับ โอเคกดให้ receive นะฮะ แล้วก็กดแช่ให้มัน pair โอเคครับมันมันรับแล้วฮะ ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะฮะผมจะมาอีกตัวหนึ่งพี่ช้าง
ฮะ อันนี้เราจะลองนะครับการ connect แบบสามตัวให้ดูนะฮะแบบไร้สายนะครับ
ครับผม
Power on.
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็คือปรับให้เขาอยู่ในโหมดของตัว receive
ครับผมก็คือมี
นะครับเพราะว่าเรามีตัวแม่แค่ตัวเดียวนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะ
ฮะ
นี่คือพอเขา receive เสร็จปุ๊บเนี่ยไฟเขาก็จะนิ่งนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าลำโพงทั้งสามตัวเนี่ยฮะเขาได้ทำการเชื่อมต่อนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมถ้ามันสมมติว่าเรามีสักแปดตัวนะฮะตัวลูกเจ็ดตัวเนี่ยถ้าเราปิดไปแล้ววันใหม่มาเปิดนะฮะถ้าเปิดขึ้นมามันจะ auto search หาเอง
ฮะ ฮะ ครับ ครับผม
แต่ถ้าว่าว่ามันอยู่ในโหมดกลับไปที่โหมด transmitter นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เราสามารถกด
นะฮะ
กดเลื่อนเข้ามาให้มันเป็นตัว receive ได้แล้วก็จะ auto connect เอง
ครับผม ฮะ
นะครับไม่ต้องกด pair อีก
ครับผมนะฮะ
นะครับอันนี้คือว่าเป็นการใช้งานแบบง่ายๆนะฮะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าบางท่านว่าอ้าวแล้วผมต้องซื้อตัวเดียวใช้งานได้ไหมอันนี้ต้องบอกว่าใช้ได้นะครับ
เซตตัวไหนเป็นตัวแม่ก็ได้นะฮะ
ใช่คือต้องบอกว่าลำโพงของ Monster รุ่นนี้คือท่านไหนที่สะดวกที่จะซื้อแค่ตัวเดียวไปใช้งานใช้ได้ครับแต่ที่เรากำลังคุยกันเพราะว่ากรณีที่แบบต้องการลำโพงหลายๆตัวไปเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับเพื่อที่ใช้งานแบบโอเคอาจจะมองในเรื่องของการฟังเสียงแบบ
ครับผม
surround รอบตัวอะไรเงี้ยฮะก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปแล้วเอาไป connect กันแบบไร้สายนะครับ
ครับผม
นะฮะ
นะฮะก็คืออย่างที่บอกไว้สมาร์ทโฟนกับตัวตัวแม่นี่ได้สิบเมตรนะฮะระหว่างตัวแม่กับตัวลูกได้
โอเค ครับผม ครับผม
สามสิบเมตรนะฮะ
นะฮะ
โอเค
ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวผมจะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูครับในรูปแบบของการเอ่อ connect กันแบบสามตัวนะครับนะฮะ
ครับผม ฮะ ลองเล่นดูนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับพี่ช้างถ้าเราเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านสมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับ ฮะ
ทั้งสามตัวจะเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกัน
ใช่
แต่ถ้าเราอยากแยกนะฮะ
ฮะ
เราสามารถลดเสียงเฉพาะตัวได้ตัวอื่นจะไม่เพิ่มลดด้วย
ครับ อ่า
แยกอิสระกัน
ครับผม
เหมือนจุดที่เราวางตรงนี้ต้องการเสียงดังตรงนี้ต้องการเสียงเบา
ครับผม
นะฮะ
นะฮะ
แต่ถ้ามา เพิ่มลดที่สมาร์ทโฟนมันก็จะเบาแล้วจะเบาลงอีก
ครับ ฮะ
ถ้าตัวดังอยู่แล้วก็ดังลงเบาลงนิดนึงอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะ
อ่าครับผม
จะ control รวม
ครับผมได้ครับ
นะครับ ลองฟังน้ำเสียงเขาดูนะเดี๋ยวผมจะไปตั้งจุดอื่น
นะฮะลองดูครับลองทั้งสามมุมนี้พีเตอร์นะครับ
นะ สองตัวนี้ผมบอกเดินทางแล้วนะ
ฮะ นี่ฮะมันสามารถ connect กันได้นี่ฮะ
อ่าผมวางมุมนี้สักตัวแล้วกันฮะ
ฮะ นี่ฮะ
นะ
นี่ฮะ นี่ครับ
ไงครับ
นี่ฮะ
อ่ะวางสองตัวก็ได้ฮะ
นี่ฮะ
เพลงเดียวกันฮะสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเชื่อมต่อกันนะครับ
ใช่ครับนี่ฮะคือต้องบอกว่าเนี่ยฮะคือนวัตกรรมรุ่นใหม่ของลำโพงเชื่อมต่อนะครับแบบไร้สายนะครับ เนี่ยคือเสียงจะกังวานมากนะครับนะฮะบุคลิกเสียงของ Monster เป็นไงพีเตอร์
ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ใหม่แกะกล่องเลยฮะยังไม่ผ่านการ burn เลยนะฮะแต่ว่าความใสของเสียงกลางสูงเนี่ยที่ผมฟังเสียงที่มีเสียงเนื้อร้องนะฮะถือว่าทำได้ดีมาก
ฮะ ครับ
นะฮะ ยังขาดคือ ยังยังความถี่ต่ำนะฮะ
อ่าอาจจะต้อง burn นะครับ
ครับผมซึ่งตัวตัว demo ที่ได้มาทำทำได้ดีกว่านี้
ใช่ต้องบอกว่าแต่พลังเสียงนี่เหลือเฟือครับสบายมากนะครับ
เหลือเฟือยี่สิบ
งานปาร์ตี้ในบ้านเนี่ย
รอได้สบายฮะ
ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
แต่จริงๆจะบอกว่าสำหรับร้านอาหารร้านค้านะครับหรือห้องคอนโดห้องนอนอยากได้ลำโพงสักสองสามตัว connect กันแบบไร้สายอันนี้โอ้โหต้องบอกเลยเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับ
ใช่ใช่ครับการจัดให้สร้างเวทีเสียงมิติเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
นะฮะ ครับผมนะฮะ
นะครับเป็นลักษณะของการกระจายเสียงนะฮะ
ต้องบอกว่านี่คืออ่าเป็นนวัตกรรมที่ผมต้องบอกว่าอาจจะ ได้รับความนิยมในอนาคตนะพี่เตอร์
ใช่ครับ
นะครับ
น่าสนใจทีเดียวนะกับการประยุกต์ใช้งานนะฮะให้มีประโยชน์คือว่าซื้อไปไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะฮะไปประกอบกับสถานที่ว่าเป็นร้านอาหารเป็นอะไรเงี้ยครับให้มาสร้างมูลค่าขึ้นมานะฮะ
ฮะ ครับผม ใช่ ครับผม อ่า ทีนี้มาพูดถึงสนนราคากันดีกว่านะครับ
ครับผม ครับผม
สนนราคาเนี่ยต้องบอกว่าอ่า
เห็นแล้วที่ผมรู้ว่าราคาเปิดตัวน่าจะเลขห้าหลัก
ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ฮะราคาตัวละเท่าไหร่พี่เตอร์
Amazing มาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทถูกมากครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าตอนแรกเราเห็นราคาเรายังงงนะเราโทรกลับไปถามที่บริษัทที่เป็น
ใช่ครับ
authorized distributor ของ
ครับ
Monster บอกว่าราคาส่งมาถูกหรือผิดเขาบอกถูกแล้วเราบอกโอ้โห
ใช่ฮะ ฮะ พอผมเห็นรุ่นก่อนๆรุ่นลอยน้ำรุ่นโฟลตรุ่น
ใช่ ใช่ครับ
ซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยโอ้โห
ฮะ
ตัวเล็กนิดเดียวฮะ
ใช่ครับ ราคาแรงมากแต่ตัวนี้ผมมองเลยเลยว่าฮะบอกเลยว่าโอ้โหราคานี่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับนะฮะ
ห้าพันเจ็ดพัน ครับผม ครับผม
ลองมาฟังพลังเสียงแบบเต็มๆสักหนึ่งเพลงนะ
แป๊บนึงนะฮะ
ต้องบอกว่าครับว่าเสียงแน่นมากครับ
พอเปิดพร้อมกันดังๆสามตัวฮะ
ฮะโอ้โหมันกังวานดังดีจริงๆฮะ
เบสมันเสริมกันนะช้าง
เบสมันเสิร์ฟมันแน่นดีมากๆครับผมต้องบอกอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ ยกเลิกคำพูดก่อนที่ว่าเสียงมันขาดในด้านที่ว่าเป็นเสียงเบสน้อยไปนิด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยฮะ
พอวางได้ระยะมันเบสเสริมกันนะฮะ
ฮะ เบสหนึบแบบแน่นมากแล้วก็พลังเสียงนี่อิ่มอกอิ่มใจฮะ
ฮะ ครับผมฮะ
ครับผมต้องบอกงี้ว่านี่คือลำโพงรุ่นใหม่ที่เราอยากแนะนำจริงๆนะครับ
ครับผมแน่นอนก็มีไว้บริการแล้วที่สโตร์ลำโพงออนไลน์นะฮะ
นะฮะ ครับผม
AppAccThai.Com นะ
นะฮะ
ถ้าใครสนใจจะเข้ามาฟังก็มาพบพี่เตอร์พี่ช้างได้นะฮะ
ได้นะครับหรือว่าสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราฟังให้แล้วนะครับ
นะครับผม ฮะ ครับโอนตังมา
และที่สำคัญนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องฝากนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
นี่คือนวัตกรรมที่จะช่วยท่านนะครับไม่ต้องมา วุ่นวายในเรื่องของการติดตั้งลำโพงมาในร้านแล้วนะครับ
ใช่ครับคือท่านเองก็ทำได้ฮะไม่ต้องไปจ้างช่างหรือว่า
ฮะ ใช่
จ้างวานคนอื่นแล้วนะฮะ
นะครับผมแล้วก็การพูดง่ายว่าต้นกำเนิดเสียงก็มาจากสมาร์ทโฟนเปิด YouTube ได้เลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
คอเพลงเบาๆให้กับลูกค้านะครับหรือว่าคนที่อยู่บ้านต้องการลำโพงที่เป็นลักษณะแบบรอบทิศทางหรือคอนโดอันนี้เหมาะมากเลยนะฮะ
ฮะ ครับผม
ครับผมราคาไม่ไม่แรงด้วยนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับการรีวิวของเรานะฮะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ฮะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ